อ่ะ ไวยากรณ์ตัวนี้จะชื่อว่าซุยหลานต้านชื่อแต่ที่จริงอ่ะเราจะเรียนแค่คำว่าซุยหลานนะเด็กๆแต่ ที่มีตั้งชื่อก็คือแบบว่าเป็นคำเชื่อมมาเลยอ่ะซุยหลานตัวนี้จะแปลว่าแม้ หรือว่าแม้ว่าใช้ในการนำประโยคหรือกลุ่มคำที่ใช้เป็นข้อเท็จจริง แล้วก็ ประโยคนี้จะมีประโยคที่แสดงถึงเนื้อหาที่มีความขัดแย้งกับเนื้อหาในประโยคที่ตามมาด้วยอ่ะ แต่หลังประโยคตัวนี้ถ้าซุยหลานจุดๆเราจะใช้เป็นตั้งชื่อก็ได้เหอชื่อก็ได้ ปู้กั้วก็ได้อ่ะถ้าเป็นเหอชื่อเหอชื่อเหอชื่อตัวนี้จะแปลว่าแต่แต่ว่าแต่ถ้าใช้เป็นเหอชื่อเหอชื่อจะเป็นแต่แต่ว่าเหมือนกันแต่จะใช้คนละแบบแต่ถ้าเป็นปู้กั้วจะแปลว่าแต่แต่ก็แค่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วตามมา
เหมือนคือ เอ้ยถึงแม้แต่ว่าเนี่ยมันจะใช้แบบ ซุยหลาน จะต้องไปโรงพยาบาล ต้านชื่อ ก็ต้องไปซื้อของให้เมียอยู่ดี
ไม่ใช่ สมมติอย่างประโยคนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าซุยหลาน学习汉เอ้ยอะไรสุดตัวค่ะซุยหลาน学习
ซุยซุยหลาน 很辛苦
很辛苦อ่ะเขาบอกว่าถึงจะเรียนอ่ะเหนื่อยขนาดไหนอ่ะเหนื่อยมากอะไรประมาณนี้อ่ะแต่ตั้งชื่อตั้งชื่อ我一定要努力อ่ะตั้งชื่อเขาบอกว่าแต่ว่าใช่ไหมแต่ว่าฉันก็ขยันอย่างแน่นอน อย่างเงี้ยแปลว่าตัวอย่างประโยคก็เช่นแบบว่าถ้าเป็นโครงสร้างเขาจะเป็นซุยหลานบวกประโยคที่ให้เอกเป็นประโยคให้ข้อเท็จจริงเช่นเออซุยหลานถึงแม้ว่าฉันไม่ชอบโรงพยาบาลแต่ฉันก็ต้องไปโรงพยาบาลอยู่ดีอะไรประมาณนี้
อ๋อ
หรือว่าแบบว่าฉันฉันแบบ
ไม่ชอบฉีด
ฉันกลัวเข็ม
ไม่ชอบใส่
เออฉันฉันไม่ชอบฉีดฉีด
ฉีดยา
อ่ะฉันไม่ชอบกินยาเช่นซุยหลาน我不喜欢ยา ฉันไม่ชอบกินยาตั้งชื่อแต่ว่าแต่ว่าฉันฉันไม่สบายก็เป็นตั้งชื่อ我生病ก็แต่ฉันไม่สบายอะไรประมาณนี้ฉันก็เลยแบบต้องไปโรงฉันต้องแบบฉันต้องกินยาที่ฉันไม่ได้อยากกินอะไรประมาณนี้
อ๋อ
อ่ะ โครงสร้างมันจะเป็นซุยหลานบวกประโยคข้อเท็จจริงบวก อ่า ตั้งชื่อเหอชื่อหูกัวแล้วก็บวกด้วยประโยคที่แสดงถึงความขัดแย้งหรือประโยคที่แบบประโยคที่ขัดแย้งกับข้างหน้า อ่ะตัวอย่างประโยคที่เราซื้อยกให้จะเป็น อ่าจะใช้เป็นต้านชื่อแทน แล้วเราน่าจะลองยกตัวอย่างเป็นเขอชื่อกับหูกว้างมาให้อ่ะ อันนี้เขาบอกว่า虽然学习很辛苦คือแบบถึงแม้การเรียนอ่ะของฉันจะเหนื่อยมาก แต่อ่ะแต่ฉันก็จะขยันอย่างแน่นอนคือ但是我一定要努力努力ตัวนี้จะแปลว่าขยันนะเด็กๆ一定แปลว่าแน่นอน อ่ะแต่เราจะมีอีกอันนึงแบบ อีกประโยคนึงที่เป็นของของตอนนี้ก็ได้อ่ะตั้งชื่อจะเป็น虽然他七七เออ七七十岁了เขาบอกว่าแม้ว่าเขาจะอายุเจ็ดสิบปีแล้ว但是他还做工作但是他还做工作อ่ะเขาบอกว่าแต่เขาอะยังทำงานอยู่ ก็คือแบบเขาอายุเจ็ดสิบแล้วนะแต่คือเขาอะยังทำงานอยู่ก็คือเหมือนเขาไม่เหนื่อยอะไรประมาณนี้
อ๋อ
อ่ะแต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเขอชื่อใช่ไหมเขอชื่อจะแต่งประโยคที่ง่ายขึ้นมาหน่อยเขาบอกว่าแม้ฉันจะไม่ชนะแต่ฉันก็รู้สึกสนุกเช่น我虽然没有เออ没赢อ่า我อะไรนะ我虽然没赢可是觉得很好玩อ่ะเนี่ยเขาจะบอกว่า แม้ฉันจะไม่ชนะแต่ฉันก็รู้สึกแบบว่ามีความสุขมากๆเพราะ觉得แปลว่ารู้สึก